แล้ววันนี้ก็มาถึงวันที่ยอดจองรถ EV มีมากกว่ารถน้ำมัน 10 อันดับแรก รถน้ำมันสู้รถ EV ไม่ได้เลย วันนี้เป็นยังไงพามาเปรียบเทียบกันดูเลย สวัสดีครับ ผมกันเลซิกนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดูยอดจองในงาน Motor Expo ปี 2023 5 วันแรกนะครับ วันนี้จะพามาเปรียบเทียบกันดูนะฮะว่ายอดจองของรถ EV กับรถน้ำมันเนี่ยเปรียบเทียบกันแล้วเป็นยังไงนะฮะต้องบอกเลยนะฮะว่าถ้าเอาแค่ 10 อันดับแรกนะรถน้ำมันเนี่ยสู้รถ EV ไม่ได้เลยนะฮะโอ้โหนี่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะน่าตกใจมากๆนะครับสำหรับทางด้านของวงการยานยนต์บ้านเรานะฮะเดี๋ยวพามาเริ่มต้นพูดคุยกันก่อนแล้วกันนะฮะขออนุญาตเล่าให้เพื่อนสมาชิกฟังก่อนนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยรถยนต์ในบ้านเรานะฮะเป็นรถที่เป็นแบรนด์รถ EV นะฮะถึง 9 ยี่ห้อนะครับปัจจุบันมี 9 ยี่ห้อเลยนะฮะในช่วงของงาน Motor Expo ปีนี้นะครับแล้วก็มี Tesla เข้ามาร่วมด้วยนะฮะวันนี้ก็เลยนับรวมกันเป็น 9 ยี่ห้อ เมื่อเปรียบเทียบกับรถน้ำมันเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหนี่ก็ถือว่าเป็นสัดส่วนที่แข่งกันได้เลยนะฮะต้องใช้คำว่าแข่งกันได้เลยนะครับแล้วพอมาดูยอดจองจำแนกแจกแจงเนี่ยยิ่งน่าตกใจนะครับเดี๋ยววันนี้กันเลซิ่งก็เลยจะพามาไล่เลียงให้ฟังนะครับว่า 9 ยี่ห้อเนี่ยที่มาเปิดตัวในไทยนะครับที่เอามารถมาโชว์เนี่ย มียอดจองที่ประมาณเท่าไหร่กันบ้างนะครับแล้วเปรียบเทียบกับรถน้ำมันเนี่ยในมิติต่างๆต้องบอกว่าอย่างนี้นะฮะผมจะพามาดูในมิติต่างๆเลยว่าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยยอดจองเป็นประมาณไหนพามาดูยอดจองของรถที่เป็นกลุ่มรถ EV ก่อนนะครับ รถ EV เนี่ยเมื่อเปรียบเทียบนะฮะ5วันอันนี้เฉพาะ5วันนะครับในช่วงของงาน Motor Expo ปี 2023 เนี่ย5วันนี้เนี่ยทั้ง9ยี่ห้อของรถ EV นะฮะมียอดจองมากถึง 6,736 คัน โอ้โหนี่ต้องบอกว่ายอดจองเยอะมากๆนะฮะต้องใช้คำว่าเยอะแบบเยอะจริงๆเลยนะครับอันนี้แค่5วันแรกเท่านั้นนะครับและนี่ในงาน Motor Expo ยังเหลืออีกหลายวันมากๆนะในช่วงวันท้ายๆเนี่ยกันเลซิ่งมองว่าอย่างนี้นะฮะรถ EV ก็อาจจะมียอดจองพุ่งมากๆกว่านี้แน่นอนนะครับ แต่ในส่วนของรถน้ำมันนะฮะรถน้ำมันนี่ก็ต้องบอกว่ายอดจองก็เยอะพอสมควรแต่นะฮะไอยอดจอง 6,000 กว่าคันนี้นะฮะต้องบอกเพื่อนสมาชิกแบบนี้เลยนะภาพเปรียบเทียบกับรถน้ำมันนะฮะแทบจะครึ่งๆเลย เพื่อนๆสมาชิกฟังไม่ผิดนะครับแทบจะครึ่งๆเลยนะฮะโอ้โหนี่เกิดอะไรขึ้นกับวงการยานยนต์บ้านเราวันนี้กันซิ่งพามาเปรียบเทียบยอดจองเลยแล้วกันนะครับพามาดูหลายๆมิติเลย พามาเริ่มต้นดูจากมิติแรก ถ้าเราดูจากยอดจอง10อันดับแรกสูงสุดใน5วันแรกนี้นะฮะรถน้ำมันเนี่ยมียอดจองที่ 4,640 คัน ส่วนรถ EV นะฮะทำยอดจอง10อันดับแรกนะครับอยู่ที่ 6,426 คัน อันนี้เพื่อนๆสมาชิกดูตัวเลขไม่ผิดนะครับ คือรถ EV เนี่ย 10 อันดับแรกมียอดจองมากกว่ารถน้ำมันนะครับ รถน้ำมันเนี่ย 10 อันดับแรกก็คือทางด้านของ Toyota นะฮะ มี Honda มี Isuzu มี Nissan นะครับ ส่วนรถ EV เนี่ยก็มีถึง 6 ยี่ห้อเลยนะฮะ โอ้โห เดี๋ยววันหลังจะไล่ให้ฟังนะครับ แต่ถ้าดูตัวเลขเนี่ยเรียกว่า Top 10 แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวกันเลซิ่งขออนุญาตแบบนี้แล้วกันเนาะ รถ EV บางยี่ห้อเนี่ยเขาก็ขายรถน้ำมันอยู่นะฮะ แต่ผมขออนุญาตเรียกว่าเป็นยี่ห้อที่เขาเป็นรถ EV เป็นหลักนะครับ ซึ่งบางยี่ห้อเขาก็ไม่ขายรถน้ำมันเลย เป็น EV อย่างเดียว ถ้า Top 10 EV ชนะขาดเลยนะฮะ ต้องใช้คำว่าอย่างนี้นะครับ ทีนี้มาดูมิติถัดมา มิติถัดมาถ้าเปรียบเทียบกันอย่างเงี้ย เอาให้ยุติธรรมขึ้นนะฮะ เอา 9 ยี่ห้อที่ขายดีที่สุดของรถน้ำมันกับ 9 ยี่ห้อที่ขายดีของที่สุดของรถ EV เนี่ย รถน้ำมันนะฮะ 5 วันแรกอยู่ที่ 6,395 คัน ถ้าเป็นรถ EV นะฮะ ยอดจอง 5 วันแรกอยู่ที่ 6,736 คัน ถ้ามอง 9 ยี่ห้อที่ขายดีของรถน้ำมันเปรียบเทียบกับ 9 ยี่ห้อที่ขายดีของรถ EV รถ EV ก็ยังชนะอยู่ดีนะฮะ โอ้โห นี่ถ้ามองมิติที่2เนี่ยรถ EV ก็ยังถือว่ามาแรงมากๆนะครับ ไม่น่าเชื่อนะฮะว่าจะเกิดภาพนี้ในตลาดบ้านเรานะฮะซึ่งกันเลซิ่งเอาจริงตอนแรกผมก็เห็นยอดขายก็น่าสนใจนะ แต่พอมาจำแนกแจกแจงเป็นอย่างนี้ออกมานะฮะต้องบอกว่าน่าสนใจนะครับ เราน่าจะเจาะลึกลงไปอีกว่าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวพามาดูมิติถัดมานะครับ พามิติมาดูมิติถัดมาเกี่ยวกับเรื่องของรถน้ำมันนะฮะ คือถ้าเกิดเอารถน้ำมันเนี่ยที่มียอดขายสูงๆนะฮะ เอายี่ห้อที่แบบมียอดขายเกิน 100 คันขึ้นไป ยอดขายนะฮะจะอยู่ที่ 12 อันดับ ซึ่ง 5 วันแรกเนี่ยรถน้ำมันจะอยู่ที่ 6,922 คันนะครับ อันนี้คือเอารถน้ำมันที่ขายดีๆหน่อยนะฮะ ก็จะมีหลายยี่ห้อเลยนะครับ อยู่ที่เกียร์ขึ้นไปนะฮะ มีเกียร์ มีวอลโว่ มีมิตซูบิชิ มีเบนซ์ มีอะไรพวกนี้นะฮะ คือ100 คันขึ้นไปเนี่ย ยอดขายที่ 6,922 คัน เมื่อมาเปรียบเทียบกับรถน้ำมันนะฮะ รถ EV นะฮะ ขออภัย รถ EV ที่ 6,736 คัน อันนี้ต้องบอกว่า โอ้โห แทบจะครึ่งๆนะฮะ แทบจะเปรียบเทียบกันได้เลย แทบจะพอๆกันเลยนะ ต้องใช้คำว่าอย่างนั้นเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อจริงๆนะฮะ ถ้ามองในมิตินี้ก็ต้องบอกว่า โอ้โห สูสีนะครับ แต่ทีนี้เอามาจบเลยแล้วนะฮะ เอาแบบข้อมูลดิบๆมาเลยนะฮะ ก็คือรถน้ำมันเนี่ย ถ้าเอารถน้ำมันทั้งหมดนะฮะ แบรนด์ที่เป็นรถน้ำมันเนี่ย มี 22 ยี่ห้อ ทั้ง 22 ยี่ห้อนี้นะฮะ มียอดจอง 5 วันแรกเนี่ยอยู่ที่ 7,271 คันนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า โอ้โห ยอดจองนี้ก็ถือว่าเยอะนะ แต่เมื่อมาเปรียบเทียบกับรถ EV นะครับ รถ EV มี 6,700 นะฮะ อันนี้คือรถน้ำมันเนี่ยแซงรถ EV ไม่เยอะนะฮะ ไม่เยอะเลยนะต้องใช้คำว่าไม่เยอะเลย แซงกันอยู่แค่นิดเดียวเท่านั้น อันนี้เป็นวันแรกๆนะครับ อันนี้ต้องรอดูนะฮะว่ายอดจองภายในงาน Motor Expo ปีนี้นะฮะถ้าเป็นวันท้ายๆเนี่ยยอดจองเขาจะเป็นยังไงนะครับ จะมีรถน้ำมันพุ่งปรี๊ดขึ้นมาไหมแต่จะเป็นรถ EV พุ่งปรี๊ดขึ้นมาไหมนะครับ แต่เบื้องต้นนะฮะกันซิ่งบอกอย่างนี้แล้วกันนะ ว่าปีนี้รถในกลุ่มรถน้ำมันนะครับ ถ้าเฉพาะในงาน Motor Expo นะ รถในกลุ่มที่เป็นรถน้ำมันเนี่ยเหนื่อยนะครับ เหนื่อยแน่ๆ เพราะอะไร ณ ปัจจุบันรถน้ำมันนะ เอาจริงๆ มีแค่ 2 ยี่ห้อ ที่แบกยอดจองได้นะครับ มี Toyota กับ Honda เท่านั้น นี่ฮะเพื่อนๆสมาชิกดูยอดจองนี่ 10 อันดับแรกนะครับ ถ้าจะดูยอดจองของ Toyota เนี่ยก็อยู่ที่ 1,900 อันนี้คือถือว่าสูงเลยนะฮะ ยอดจองถือว่ายอดเยี่ยมเลย แล้วก็มาดู Honda นะยอด Honda นี่ก็ต้องถือว่าโอเคเลยนะฮะ ยอดจองที่ 1,400 แต่ที่เหลือเนี่ยฮะ เป็นแบรนด์ที่ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่หันหน้าไปรถ EV 100% นะ อาจจะมี MG เนี่ยขายรถน้ำมันอยู่บ้างนะครับ แต่อนาคตก็คงจะเป็น EV เหมือนกันนะฮะ ส่วนอื่นๆนะฮะ ยี่ห้ออื่นๆ EV แทบทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมี Isuzu กับนิสสันนะฮะ สอดแทรกขึ้นมา แต่ต้องบอกว่าตัวเลขสอดแทรกขึ้นมาก็น้อยมาก อยู่ที่ระดับเนี่ยฮะ500 คัน 600 คัน โอ้โห นี่ต้องบอกว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เป็นภาพที่ต้องบอกว่ากันเรสซิ่งก็ยังไม่เคยเห็น ผมคิดว่าเพื่อนๆสมาชิกหลายๆท่านก็ยังไม่เคยเห็นนะฮะ อันนี้พอจำแนกแจกแจงขึ้นมาเนี่ยกันเรสซิ่งก็ค่อนข้างจะน่าตกใจนะ คิดว่าเพื่อนสมาชิกก็คงจะสนใจเหมือนกัน ว่าถ้าจำแนกแจกแจงเป็นข้อมูลดิบๆนะฮะ อันนี้ยังไม่ชัดเจนนะ ยังไม่ถึงขั้นว่ารถ EV กี่คันเอาเป๊ะๆเลย อันนี้ข้อมูลยังไม่ถึงขั้นนั้นนะ อันนี้เป็นข้อมูลดิบเท่านั้น เราแยกแจกแจงนะฮะจำแนกแจกแจงเป็นยี่ห้อนะฮะ ยี่ห้อ EV ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับเดี๋ยวค่อยๆ จับตาดูแล้วกันนะครับ ว่าวงการยานยนต์บ้านเราจะเปลี่ยนทิศขนาดนี้ มันจะเปลี่ยนไปหนักแค่ไหนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงครับ สวัสดีครับ